สวัสดีครับ กราบสวัสดีพ่อๆ แม่ๆ FC หมอลำเพชรลำเพลินเฮาสู่ผู้สู่คนพี่น้องครับผม เอาพี่น้องครับผม มื้อนี้มาเบิ่งความเคลื่อนไหวในสำนักงานครับพี่น้องนะครับผม อาจารย์นักดนตรีก็เริ่มกันเข้ามาแล้ว เวทีเฮาก็ตั้งเสร็จแล้วนะครับ โดมเฮาก็ใกล้แล้วพี่น้องครับผม ตอนนี้เพิ่นกาดเหล็กแล้วนะครับผม อาจารย์นักดนตรีก็เข้ามาแล้ว อาจารย์ดน อาจารย์ดำนะครับผม เริ่มทยอยมาแล้ว ทีมงานนายอุ้ม นายชินนะครับผม ก็อยู่หั่น ไอ้ออกความหมาย แล้วก็นายแพนเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานเบื้องหลัง ทีมงานคอนวอยเฮา โดมเฮาก็ใกล้แล้วแล้วพี่น้องนะครับผม ตั้งเสาตั้งหยังขึ้นเรียบร้อยเบิดทุกอย่างทุกแนวแล้วพี่น้องครับ ช่างก็กำลังเชื่อมพี่น้อง ช่างก็กำลังเชื่อม มื้อนี้ก็แดดคือเก่าพี่น้องครับ แดดคือเก่า แดดคือเก่า ช่างมื้อนี้มาห้าคนพี่น้องครับผม ช่างเชื่อมนะครับ ช่างเชื่อม เหล็กเฮาก็ย้ายออกไปแล้วพี่น้อง เทิบข้างหน้าเห็นบ่พี่น้อง นี่ๆ เทิบข้างหน้า แล้วก็ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศภายในสำนักงานพี่น้องครับ <laughs> คอนวอยกำลังโศกันอยู่พี่น้อง รถบัสเขียว เขียวนาโน เพชรลำเพลินน้องเฮงเฮง ว่าซั่นว่า ซื้อรถบ่น้องเฮงเฮงนี่ สี อันนี้สีเฮาทาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ที่เหลือบางส่วนที่ยังไม่ได้ทานะครับ แต่ว่าเวทีตัวนี้นี่เฮาทาแล้วนะครับ โอ้ แป้นอากาศออกมาแล้ว โอ้ อะไรติหำ
ครับ
โอ้โถ นายชิน นายอุ้ม พี่น้องครับผม น้องไซ ทีมงานคอนวอย ทีมงานเบื้องหลัง นายแพนก็มาแล้ว
เอาข้างหลังดิ เอาข้างหน้ามัน เอาข้างมัน
กินข้าวแล้วติหำ ติ
ไอ้เป็นอย่างที่ไหม เพื่อน แล้วว่าเป็นอันสองแผงแล้วก็วิน แล้วก็สองแผงนะ สองห้องแล้วก็วินไหม สองห้องแล้วก็วินไหม
หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสอง
ไว้ไกลแท้
เออ มันจะเป็นแบบนั้น
มาแล้วก็เล็งเลยพี่น้อง โอ้ เจอเพิ่นดีครับ ทีมงานเบื้องหลัง แป้นเฮากับปูเนี่ยแล้วพี่น้องครับ โอ้ คักคักคักขนาด แป้นปูแล้วบางส่วนพี่น้องครับผม โอ้ ใหญ่เติบพี่น้อง ใหญ่คัก นี่คือทรงสูงแท้เนาะ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นนะครับ ขึ้นทางหลังเวทีพี่น้องนะครับ ขึ้นนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นจอ LED หรือเปล่านะครับ <coughs> พี่น้องนะครับ ผู้ใดอยากสนับสนุน บ่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม หรือว่าอาหารกลางวัน หรือว่าอาหารกลางแลงให้ทีมงานคอนวอยเฮาก็ได้เด้อนะครับ พี่น้อง ทีมงานเบื้องหลังนะครับผม น้องซิน น้องอุ้มนะครับ แล้วก็นายแผนนะพี่น้องเด้อ พ่อหมาย ไอ้ออกกะแม่นนะครับผม แล้วก็แม่แต๋วนะครับ แม่ครัวเพชรลำเพลินของเฮาพี่น้อง มาแล้วเพิ่นก็บลือบึมบัมเลยพี่น้อง ทีมงานคอนวอยเฮา เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งภาพมุมกว้างพี่น้องครับ ภาพมุมกว้าง กล้องอาจจะสั่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำ ภาพมุมกว้างพี่น้องครับ โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการ <laughs> ยิ่งดึกยิ่งมัน สูงจนเทิน เวทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชั้นพุ้นตั๊วนี้พี่น้อง ติดไฟ ติดป้าย ติดอันนั้นอันนี้ ติดฉากเข้าไป ติดลำโพงแหน่ ซ้ายขวา ฟอหน้า โอ้ คักเติบเด้อพี่น้องนะครับผม นี่ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆ สำนักงานพี่น้องครับผม รอบๆ สำนักงานวันนี้นะครับ
มีหลายช่างนี่ ช่างออก ช่างไหม ช่างชิ้น ช่างอุ้ม โอ้ย ถ้าอย่างนี้นะ เรียนสามลูกกูบอกน้อง นั่นหรือถ้ากลับรถจะเบิ่งน้ำหน้าเบิดนี่เหรอ เอาสีเหลืองวันที่เอาสีประธานออก เบิดแล้ว ถ้าเด้ เรื่องมุสลิมอยู่วะ
พี่น้องผู้ใดอยากสนับสนุนน้ำดื่มเครื่องดื่มชูกำลังให้ทีมงานเบื้องหลังก็ได้เด้อพี่น้องนะครับผม ติดต่อทางเฟซบุ๊กของโตนพรัตน์ หรือว่าจะติดต่อทางเฟซบุ๊กของไอ้ออกนะครับผม ปิยศักดิ์ ใจกว้างนะครับ สามารถติดต่อได้เด้อพี่น้องนะครับผม เอาพี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม พ้อกันคลิปใหม่นะครับผม ขอขอบพระคุณพี่น้องนะครับ พ่อๆ แม่ๆ FC หมอลำเพชรลำเพลินเฮาสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องครับผม ที่เข้ามารับชมช่องโตนพรัตน์เพชรลำเพลินนะครับผม สุดท้ายนี้ขอให้ท่านอายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนสารสมบัติทุกประการเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอา ขอขอบพระคุณครับ